รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เราจะพาไปพบกับเสียงเพลงพื้นบ้านแห่งเมืองอุทัยนั่นก็คือเพลงพื้นบ้านท่าโพค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พวกเขาสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมนี้ไว้ได้อย่างไร ต่อจากนี้จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของบทเพลงพื้นบ้านเมืองท่าโพ ขอเชิญพบกับ Soft Power แห่งเมืองท่าโพได้ในณบัดนี้
พิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกของพลวย
มือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกพังพวย
เกิดมาชาติใดแสนใดขอให้ได้เกิดเป็นคนร่ำรวย
พิสถานวานวายขอให้ได้มันใจเราคิด พิสถานเอ่ยดอกเอ่ยวิมานขอให้พานพบเอ่ยดอกเอ่ยผ้าอบ ขอให้พบดังพิสถานเอ่ย
พิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกจำปี
มือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกจำปี
เกิดมาชาติใดแสนใดขอให้ได้เกิดที่อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี
พิสถานวานวายขอให้ได้มันใจเราคิด พิสถานเอ่ยดอกเอ่ยวิมานขอให้พานพบเอ่ยดอกเอ่ยผ้าอบ ขอให้พบดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพาน ถือพานด้วยดอกคูณ
มือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกคูณ
เกิดมาชาติใดแสนใด ขอให้มีร่างกายที่สมบูรณ์
พิสถานวานวายขอให้ได้มันใจเราคิด พิสถานเอ่ยดอกเอ่ยวิมานขอให้พานพบเอ่ยดอกเอ่ยพระอบขอให้พบดังพิสถานเอ่ย พิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกจงกล มือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกจงกล เกิดมาชาติใดแสนใด ขอให้ได้เกิดเป็นข้ารองพระบาทองค์ภูมิพล พิสถานวานวายขอให้ได้มันใจเราคิด พิสถานเอ่ยดอกเอ่ยวิมานขอให้พานพบเอ่ยดอกเอ่ยพระอบขอให้พบดังพิสถานเอ่ย
พิสถานเอ่ยมือหนึ่งถือพานถือพานด้วยดอกชงโค
มือหนึ่ง
ถือพานถือพานด้วยดอกชงโค เกิดมาชาติใดแสนใด ขอให้ได้เกิดอยู่ที่บ้านท่าโพ
พิสถานวานวายขอให้ได้มันใจเราคิด พิสถานเอ่ยดอกเอ่ยวิมานขอให้พานพบเอ่ยดอกเอ่ยพระอบขอให้พบดังพิสถานเอ่ย
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคุณสุรพงษ์ทิพย์สิริค่ะหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้เพลงพื้นบ้านท่าโพค่ะหรือครูตุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอสอบถามหน่อยค่ะว่าจุดเริ่มต้นในการรวมกลุ่มอะค่ะคืออะไรคะ
ครับเพลงพื้นบ้านท่าโพเนี่ยอยู่คู่กับชุมชนบ้านท่าโพ
ค่ะ
มายาวนาน เพราะว่าชุมชนบ้านท่าโพเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดชุมชนหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี
อื
มีชื่อปรากฏในบทเสภาขุนช้างขุนแผน
ม ค่ะ
ฉบับครุสภาปี สองพันห้าร้อยห้า หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ความว่าอย่างนี้นะครับ พลายแก้วขี่คชสังหารสูงต่างงานเงื้อมเงื้อมอยู่ในป่า วันหนึ่งพอถึงทุ่งโสภาอนิจจาพิมพี่ผู้งามงอน บ้านกระทงตรงข้ามไปท่าโพ ที่นี่
อืม
โอ้ว่าโพสามต้นยังอ่อนๆค่ำลงปลงทับให้หลับนอนรุ่งยกพลผ่อนข้ามน้ำไปไปไหนครับลัดล่วง
ค่ะ
นครสวรรค์ด้านดงตัดทางหาลงตามน้ำไม่สันนิษฐานว่าชุมชนบ้านท่าโพแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ในอดีตเป็นเส้นทางเดินทัพเส้นทางค้าขายและที่สำคัญก็คือชุมชนแห่งนี้มีการร้องเล่นเพลงพื้นบ้านท่าโพ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งมีอยู่มากมายหลายเพลง
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเราสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้สืบสานให้คนรุ่นต่อไป นะครับเพราะว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์มีพระราชดำรัสว่าการรักษาวัฒนธรรมถือเป็นการรักษาชาติก็ทำให้เกิดมีแรงบันดาลใจว่าพวกเราจะรวมกลุ่มกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพมรดกสำคัญของบรรพบุรุษบ้านท่าโพให้คงไว้ก็เลยตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้และอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพแห่งนี้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบคน
อืม
นะยี่สิบคนอยู่ประมาณนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพ
อืม แล้วมีที่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนรุ่นใหม่บ้างไหมคะ
ก็ก็มีเพราะว่าตอนนี้เรามีการถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของชาวบ้านท่าโพที่โรงเรียนวัดท่าโพซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุดโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ของจังหวัดอุทัยธานีตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เราก็มีการไปอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดให้กับเด็กๆลูกหลานจะได้คงอยู่ไว้
อืม
เป็นเป็นผู้ที่จะสืบสานต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ ก็สิบกว่าปีมาแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาค่ะ เราเคยไปแสดงที่ไหนหรือเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างคะ
โอ้การแสดงก็แสดงไปทั่วนะ
ค่ะ
ทั่วทั่วไปในชุมชนด้วยแล้วก็บางทีหน่วยงานเขาก็เชิญไป นะครับไปแสดงเพื่อเป็นการเผยแพร่ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่งดงามมาก
อืม ดีเลยค่ะ ก็คือเนื้อหาสาระการรูปแบบการร้องนี้ไม่ได้มีอะไรที่เป็นการตายตัวเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเนื้อรูปแบบการแสดงเนี่ยคงอยู่
คงอยู่
คงอยู่ รูปแบบการแสดงคงอยู่แต่เพียงแต่เปลี่ยนเนื้อหา
อืม
นะครับเช่นสมมติว่า ยกตัวอย่างเช่นเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยในอดีตที่ที่องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยเราก็เปลี่ยนเนื้อหาจากเกี่ยวพาราสีเป็น
ค่ะ อืม
น้อมระลึกถึงพระองค์ขอให้พวกเราใช้ศาสตร์พระราชาขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย น้อมระลึกถึงพระองค์แล้วก็เชื่อฟังคำสอนที่พระองค์ได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเราอย่างนี้เป็นต้น
แล้วเอกลักษณ์ของเพลงท่าโพอะค่ะเขาโดดเด่นยังไงคะแตกต่างจากเพลงพื้นบ้านภาคอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเพลงพื้นบ้านท่าโพทุกเพลงเนี่ยซึ่งมีอยู่มากมายหลายเพลงเช่นเพลงชักเขย่อเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศนี้ที่ที่ไม่มีการร้องเล่นที่ไหนเท่าที่สืบค้นดูไม่มีเพลงชักเขย่อเพลงเกี่ยวข้าวเราก็ร้องเล่นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ส่วนใหญ่ในแถวจังหวัดภาคกลางเนี่ยก็มีการร้องเล่นเพลงเกี่ยวข้าวแต่เพลงของท่าโพเนี่ยเราก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตัวอยู่
อืม
จะเป็นเพลงพิสถานเพลงโลมเพลงกลุ่นเพลงบวชนาค
อืม
ซึ่งไปสืบค้นไปดูแล้วเนี่ยจังหวัดอื่นหรือพื้นที่อื่นภาคอื่นไม่มีนั้นเราถือว่าเพลงพื้นบ้านท่าโพเนี่ยก็โดดเด่นที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของ
อืม
เพลงพื้นบ้านท่าโพครับผม
อืมก็เหมือนเป็น Soft Power ของประจำจังหวัดอุทัยธานี
อ่าได้เลยครับของจังหวัดอุทัยธานีเลย
โอ้เหรอคะแล้วอย่างนี้ค่ะคุณครู ในปัจยุคปัจจุบันค่ะครูตุ้ย ในการถ่ายทอด องค์ความรู้เก่าๆเนี่ยค่ะให้กับเด็กรุ่นใหม่อะค่ะเรามีความท้าทายอะไรบ้างคะในยุคปัจจุบันนี้แล้วเราปรับตัวในกับสิ่งนี้ยังไงบ้างคะ
คือในยุคปัจจุบันเนี่ยโลกก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยหรือผู้ที่จะมาสืบสานตำนานเพลงพื้นบ้านต่อไปเนี่ยก็ดูแล้วเหมือนจะจะจะยากยิ่งขึ้นเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับการรักษาวัฒนธรรมประเพณีเก่าๆของไทยเนี่ยมันก็จะ เสื่อมถอยไปเรื่อย นั้นก็เราก็จะพยายามถ่ายทอดแล้วก็สืบสานให้ได้ โดยเราก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าเราก็ไปสอนที่ตามโรงเรียนหรือโรงเรียนในจังหวัดเนี่ยเชิญไปให้ถ่ายทอดการแสดงเพลงใดก็ตามเนี่ยเราก็จะยินดีที่จะไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนให้วัฒนธรรมไทยหรือประเพณีไทยให้คงอยู่เพราะว่าตามที่เรียนเบื้องต้นว่ามันเป็นสิ่งที่งดงามนะครับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษไทยได้ทิ้งไว้ให้เพราะฉะนั้นปัญหาปัจจุบันนี้ก็คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กรุ่นหลังเนี่ยเขาก็จะให้ความสนใจในการที่จะอนุรักษ์สืบสาน ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามน้อยลงแต่เราก็จะพยายามเต็มที่ในการที่จะถ่ายทอดเหมือนกับที่เราตั้งศูนย์การเรียนรู้
อืม ค่ะ
เพลงพื้นบ้านท่าโพขึ้นที่บ้านท่าโพเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใครก็ได้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้
ได้ยินครูแอบกระซิบกับทีมงานว่าได้เตรียมการแสดงพิเศษเอาไว้ค่ะไม่ทราบว่าการแสดงนี้ชื่อว่าการแสดงอะไรแล้วมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อ๋อเพลงที่ อยากนำเรียนก็คือเพลงเกี่ยวข้าว
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงเฉพาะของบ้านท่าโพเนี่ย
ค่ะ
ตามที่เรียนว่าเราก็จะไม่เหมือนกับ จังหวัดอื่นโดยเฉพาะจังหวัดแถวภาคกลางที่มีเพลงเกี่ยวข้าวหลายจังหวัด
ค่ะ
ของอุทัยธานีของบ้านท่าโพก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ในการแสดงก็จะร้องเกี้ยวพาราสีกัน ถือว่าเป็นการทำให้คลายจากความเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการที่เราจะต้องก้มหลังเกี่ยวข้าว
ค่ะ
นั้นในสมัยก่อนเนี่ยชาวชาวนาเนี่ยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่จะต้องเกี่ยวข้าวก้มหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินซึ่งในอดีตชาวบ้านท่าโพเนี่ยเวลาจะไปเกี่ยวข้าวหรือลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยจึงจะต้องใส่หมวกใส่งอบถือเคียวก้มหลังเกี่ยวข้าวเพื่อเลี้ยงคนเนี่ย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากชาวบ้านท่าโพก็เลยคิดประดิษฐ์เพลงที่จะได้ให้คลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็คือเพลงเกี่ยวข้าวร้องหยอก
ค่ะ
ล้อเล่นหยอกล้อกันนะครับก็แบ่งเป็นพ่อเพลงแม่เพลงและลูกคู่คอยรับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้นำเอาเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยมาเปลี่ยนเนื้อหาเป็นน้อมระลึกของน้อมระลึกขององค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตรเนี่ยเราเปลี่ยนเนื้อหาจากการหยอกล้อกันมาเป็นเนื้อหาที่ล้อมน้อมระลึกถึงพระองค์เพราะว่าพระองค์จะอยู่ใน
ค่ะ
หัวใจของคนไทยทุกคนพระสกนิกรของพระองค์อยู่ตราบชั่วนิรันดร์นั้นเราก็จะมีเพลงเกี่ยวข้าวซึ่งหยอกล้อกันแล้วก็เปลี่ยนเนื้อหาจากหยอกล้อกันล้อเล่นกันเนี่ยไปเป็นน้อมระลึกถึงองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งจะมีโอกาสได้นำเรียนในในรายการด้วย
คุณผู้ชมคะฟังแล้วอยากจะไปรับชมการแสดงเพลงเกี่ยวข้าวกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไม่รอช้าค่ะ เราไปรับชมบทเพลงเกี่ยวข้าวกันดีกว่าค่ะ
มารวมตัวกันเพื่อมาร้องเพลงพื้นบ้านเพื่อสืบต่อจากบรรพบุรุษซึ่งส่วนใหญ่จะเสียชีวิตไปแล้ว <coughs> เราก็จะมาสืบต่อไม่ให้มันสูญหายไปค่ะรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ การอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพนะคะมีความรู้สึกว่าดีทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและก็มีสติปัญญาพร้อมกันไปได้ด้วยในครบทั้งสี่ด้านค่ะเราจะเป็นนำเพลงพื้นบ้านพวกนี้ไปให้เด็กได้เรียนรู้นะคะเด็กในโรงเรียนได้เรียนรู้ได้สืบทอดต่างๆเด็กก็จะได้เรียนรู้ในหมู่ในหมู่บ้านเรานะคะเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านท่าโพเป็นการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพ
เกี่ยวเถิดเอ่ยลา แม่ก็เกี่ยวเกี่ยวเถิดเอ่ยลา แม่ก็เกี่ยวพวกเราชาวนาจะใช้ศาสตร์พระราชาพวกเราชาวนาจะใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนา ที่ยั่งยืนเอ่ยเพื่อการพัฒนา
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ที่ยั่งยืนเอ่ยเอ่
เอ่ ยเกี่ยวเอ้ยพวกเราชาวนาจะใช้ศาสตร์พระราชาพวกเราชาวนาจะใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเอ่ยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเอ่ยอีกสอง
ย
สามวาจะถึ งคณาแล้วเอ่ยอีกสอง
อะไรวะ
สามวาจะถึงคณาแล้วเอ่ยเอาหา ให้ เกี่ยวเถิดเอ่ยลา พ่อก็เกี่ยว
ชาชาชา
เกี่ยวเถิดเอ่ยลาพ่อก็เกี่ยวถ้าจะสถิตและอยู่ในดวงใจ ถ้าจะสถิตและอยู่ในดวงใจของชนชาวไทยชั่วนิรันดร์เอ่ยของชนชาวไทยชั่วนิรันดร์เอ่ยเออระเอยเกี่ยวเอ่ยถ้าจะสถิตและอยู่ในดวงใจ ถ้าจะสถิตและอยู่ในดวงใจของชนชาวไทยชั่วนิรันดร์เอ่ยของชนชาวไทยและชั่วนิรันดร์เอ่ย อีกสอง สามวาจะถึงคณาแล้วเอ่ยอีกสอง สามวาจะถึงคณา แล้วเอ่ยเอาหา ให้
และการแสดงที่จบไปเมื่อครู่นี้ค่ะ สวยสดงดงามมากค่ะ เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนบ้านท่าโพนะคะ
ของชาวนานะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้เรายังได้เห็นถึงความจงรักภักดีของชาวบ้านท่าโพที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คุณครูคะนอกจากนี้ฝ้ายยังได้ยินว่าคุณครูยังมีการเตรียมการแสดงอีกหนึ่งการแสดง
เดี๋ยวจะมีเพลงชื่อเพลงชักเขย่อนะ
ค่ะ
ชักเขย่อจริงๆแล้วชาวบ้านเขาจะร้องเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ร้องโต้ตอบกันระหว่างพ่อเพลงแม่เพลงแล้วมีลูกคู่รับจบท้ายด้วยการชักเขย่อกันโดยไม่ใช่เชือก นะครับชาวบ้านท่าโพก็จะร้องเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ลานวัดท่าโพแห่งนี้
ค่ะ
หลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยเข้า ร้องเพลงพิสถานในในโบสถ์วัดท่าโพต่อหน้าองค์พระประธานแล้วก็จะออกมาเล่นเพลงชักเขย่อแต่ในวันนี้เราจะเปลี่ยนเนื้อหาจากการร้องเกี้ยวพาราสีหยอกล้อกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้อมระลึกถึง องค์สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงถือว่าเป็นการร้องเพลงเพื่อถวายอาลัยพระองค์ที่พระองค์ได้จากประสบกนิกรไป นั้นในเนื้อหาของเพลงชักเขย่อก็จะเปลี่ยนเป็นขอให้พระองค์ทรงไปสู่สวงสวรรค์แล้วก็อยู่บนทิพย์วิมานชั้นฟ้านะครับและพระองค์ก็จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตราบชั่วนิรันดร์
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
ครับ
ครูตุ้ยและ ทีมงานมากเลยนะคะที่มาร่วมให้เกียรติร่วมรายการ showเหนือในวันนี้ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะพวกเราต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วยบทเพลงชักเกยอร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาชักเยอกันเอ่ยเสมอที่ต้นจำปีเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมละสองห้าหกแปด องค์สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงองค์และสมเด็จพระราชชนนี พันปีหลวงพระองค์ทรงจากพระโสกนิกร ชาวไทย สู่สวรรคาลัยแล้วเอ่ยเอ่ยกันเอ่ยองค์สมเด็จนะพระราชชนนีพันปีหลวง องค์สมเด็จนะพระราชชนนี
พันปีหลวง
พระองค์ทรงจากพระโสกนิกร ชาวไทยสู่สวรรค์ คาลัยแล้วเอ่ยเอาหา ให้
มาชักกะเยอกัน เอ่ยเสมอที่ตน ใส่พระศกนิกรทุกหมู่เรา ของชาวไทย
พระโสกนิกรทุกหมู่เราของชาวไทย
ขอน้อมถวาย อะไร แด่พระองค์ขอพระองค์ทรงละสถิตบนพ้นสวงสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์เถิดเอ่ย
เอ่อละเฮยกันเอ่ยพระโสกนิกรทุกหมู่เหล่าของชาวไทยละพระโสกนิกรทุกหมู่เหล่า ของชาวไทยละขอน้อมถวาย อาลัยแด่พระองค์ขอพระองค์ทรงและสถิตอยู่บนสวง
สวรรค์
ชั่วนิจและนิรันดร์เถิดเอ่ย
อ้าวหา
ให้มาช้ากะเยอกันเอ่ย
เสมอที่ต้นลำใหญ่
พวกเราเล่าพระโศกกนิกรชาวไทยพวกเราเล่าพระโศกกนิก
รชาวไทย
จงมาร่วมใจถวายอาลัย องค์ละสมเด็จ
พระราชชนนี
พันปีหลวง กันเอ่ยเอ่ยละเฮยกันเอ่
เราชัก นิกรชาวไทย
พวกเราเหล่าพระสกนิกรชาวไทยจงมาร่วมใจถวายอะไร องค์สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงกันเอ่ยเอาหา
ให้
เอาเฮ ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป อ้าวเฮ